สวัสดีครับชาวกันพลาทุกท่านก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวกันพลานะสำหรับคลิปนี้ก็ค่อนข้างห่างหายกันไปนานเลยนะครับเพิ่งจะมีอารมณ์เอาของดองนะครับมาประกอบรีวิวให้ดูกันสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น เจ้านี้เลยนะครับสำหรับ Gundam Aerial นะครับเป็นงาน high grade เนาะอ่ะเรามาแกะกล่องดูกันเลยครับ อืมด้านในมันสีน้ำเงินมันจะเป็นสีน้ำเงินแบบพาสเทลนะ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ประมาณนี้ แล้วก็จะมี effect part มาให้ เป็นเหมือนระบบอะไรระบบกันปะเออเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้มันจะเป็นเหมือนเขา paint สีมาให้แล้วนะ เออแล้วก็ multicolor มันก็มี part ใสที่เป็นใสสี สีออก ไม่มันไม่ใช่สีชา มันเป็นสีสีดำดำใสแล้วกันเออ อ่าแล้วก็จะมีซิกโอ้โหซิก เห็นแล้วท้อเลยเงาแวบ ประมาณนี้สติ๊กเกอร์ ก็มีอยู่สาม สามถุงเนาะ แล้วก็มี part effect part มาให้นะครับเป็น beam กับเหมือนจะเป็นปืนนะอันนี้ อ่าแล้วก็ part นี้น่าจะเป็น part ตามั้ง ก็อุตส่าห์แยกสีมาให้ very good ครับไม่มีอะไรมากนะมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าประมาณห้าแผงใหญ่ๆครับแล้วก็ใบต่อแบบนี้ เปิดไงวะ อ่ะข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ตามตาม step อุ๊ย เดี๋ยวนี้อ๋อนี่ ก็ฝั่งหนึ่งจะเป็นภาพสีนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นขาวดำเหมือนกัน วิธีต่อก็ อืมหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแผ่นเนาะก็พอสมควรเลย โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ unbox นะเดี๋ยวเราไปประกอบดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเป็นชิ้นส่วนอะไรอะไรเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมเลือกที่จะใช้เป็น part ใสแล้วก็ติดสติกเกอร์นะ สติกเกอร์มันจะมีสองแบบ ซึ่งแบบเนี้ยเราจะยังมอง ไม่เห็นนะ เราจะไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นไง มัน มัน มันคืออย่างนี้ เดี๋ยวกัน ผมจะลอกให้ดู อ่า อันเนี้ยมันจะเป็นฝั่งที่ด้านหลังมันจะเป็นเงินเหมือนกันนะครับ แต่พอลอกมาเสร็จข้างหลังอันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นสีดำ อ่า เนี่ย เห็นปะ มันเป็นสีดำอยู่ อยู่ด้านหลัง นะครับ ก็แบบที่ผมใช้มันก็จะเป็นพอลอกออกมาเสร็จอะมันจะเป็นลายไอ้นี่ permit score ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร กันเหรอ เนี่ยเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันก็จะคล้ายๆกับอันเนี้ยที่มันแถมมา ที่มันให้มาต่างหากนะครับ อันเนี้ยคือแบบที่เขาทำมาสำเร็จ อันนี้คือแบบที่ เอ่อ มันจะเป็น มันจะเป็น part ใสแล้วก็ติดสติกเกอร์ด้านหลังเข้าไปนะครับ ก็สติกเกอร์ก็ใช้ไปเกือบหมดนะครับ ประมาณนี้ ก็แต่จริงๆมันไม่เยอะมากนะ มันมีแค่ เอ่อ ตรงโล่เนี่ยใช้ สองชิ้นหรือเปล่าเดี๋ยวกันนะ เออ สีขาวตรงนี้กับสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวเป็นรู เป็นรูตรงนี้ ตรง ตรง ตรงหน้าอกเนี่ย เนี่ย สองรูเนี้ยก็คือจะอยู่ด้านในประมาณนี้เลย นะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวเรามารวม ล่างรวมบนกัน นะครับ ชิ้นส่วนค่อนข้างแน่นนะ แล้วก็ เออ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย หัวมันน่ะ หัวของตัว ตัวแอเรียลเนี่ย ชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะ คือผมคิดว่าน้องๆ น้องๆ อาร์ จี ได้เลยนะครับ ก็คือข้างในเนี่ยมีการแยกสีแยกอะไรมา แยกสีมันทุกชิ้นเลย อืม แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ผิดกับตัว ลูฟิตนะครับ อันนี้จะเป็นลูฟิต ที่เอามาทำสีเป็นแอเรียล นี่ ก็ตรงเนี้ย ตรงด้านแก้มกับตรงคางเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะให้เป็น เขาจะให้เป็น เป็น เป็น เป็นสติกเกอร์มา เออ เนี่ย อันนี้ก็ต้องมาบัง มาบังพ่นเอา นี่ นี่ตรงนี้ ตรงคางแดงๆเนี่ย แล้วก็มันจะมีตัวตรงเหลืองตรงเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ก็คือต้องมา คือ เดี๋ยวกันนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ไม่มีสติกเกอร์นะครับ ต้องมา paint เอาเอง ประมาณนี้ ส่วนของตัวแอร์ ของตัวแอเรียลเนี่ย คือแยกมาให้หมดเลยเนี่ย สีเหลืองด้านในตรงเนี้ย เอา เออ เนี่ย แล้วก็คางก็เป็นชิ้น ชิ้นสีแดงเลย สีแดงของตัวแอเรียลเนี่ย มันจะเป็นแดงแบบแดงตุ่นๆนะ มันจะไม่สดเหมือนแดงแบบนี้ อันนี้คือแดงที่ผมทำสีเอานะ เนี่ย เออ โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรยาก ชิ้นส่วนเหมือนจะซับซ้อน แต่ก็ไม่เชิงว่าซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ แต่ แต่รู้สึกว่า detail อะโอเค detail ดี คือเป็น high grade รุ่นใหม่ๆที่ทำ detail ออกออกมาดีนะครับ คือไม่ได้เยอะนะ คือก็หมายถึงว่าพวก Panel line อ่ะไม่ไม่ได้เยอะ เนี่ยแบบนี้ แต่พวกเส้นอะไรเงี้ยเออคือกำลังดี ไม่มากไม่มายนะครับ backpack ติดเข้าไปปาบ โอเคเรียบร้อย นี่ เป็นยังไงบ้างสำหรับ high grade Aerial แน่นหนาดีนะ เนี่ย ไม่มีอะไรร่วงแน่นอน เออ โอเค ประมาณนี้ ส่วนอาวุธที่เขาให้มานะครับ ก็จะมี ไม่ใช่อาวุธ เอาเป็นเอาเรียกว่าเป็น option แล้วกัน ก็จะมี beam saber นะครับ เป็นด้าม beam สองด้ามแบบนี้ อยู่ตรงไหล่นะครับ ถอดออกได้ไอ้ตัว backpack ถอดออกได้นะครับ แล้วก็จะมีปืนมาให้แบบนี้ อ่า แล้วก็จะมีโล่ที่มันเป็นการบิดนะครับ คือโล่เนี่ยมันสามารถแยก เป็นชิ้นๆออกมาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนี่ แยกออกมาได้นะครับ อ้าว อันนี้ไม่ออก คือโล่เนี่ยมันต้องสมมติว่าติดติดเรียงระดับหนึ่งสองสามสี่เนี่ย เวลาถอดก็ต้องสอดถอด สี่สามสองหนึ่งนะ เออ มันจะไปถอดข้ามขั้นไม่ได้ นี่การบิดเขาจะออกมาอย่างนี้แมป แมป มันถอดได้หมดเลยนะ คือ แต่พอตอพอถอดไปแล้วมันจะมีโครงของมันเหลือนะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราไม่ได้ใช้ ถ้าเกิดว่าจะเอาพวกกันบิดพวกเนี้ย มาติดบนตัว เอ่อ ตัวกันพานะ เดี๋ยวผมติดให้ดูเลย เป็น เอ่อ แอเรียลใส่ใส่เกราะนะ อืม บิดก็จะมี จากกันหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าเก้าชิ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ จริงๆผมจำได้ว่ามันไม่ได้ใช้นะ เออถอดออกออกมา นี่ ปื๊บออกมา แล้วก็ตัวเดือยด้านในมันสามารถพับเก็บไปได้ แมบแบบนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้จะอยู่ด้านหลัง อยู่ตรงก้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะอยู่ตรงไหล่ เขาจะมีเดือย จะมีร่องมาให้แล้วนะ จำไม่ได้ให้ว่ามันเอาไว้ อ้าว น่าจะ สีเหลืองน่าจะอยู่ด้านล่าง แมป แบบนี้ แขนแบบนี้ สองข้างแบบนี้นะครับ อ้าแขนนิดนึง ตรงนี้จะมาอยู่ ตรง นี่ แล้วก็ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแอเรียลที่ มีการบิดนะครับ อยู่เต็มตัว นี่ตรงนี้ตรงไหล่ตรงแขนแล้วครับ แล้วก็ตรงสเกิร์ตข้าง แล้วก็ตรงตรงก้นแบบนี้ ไอ้สองแง่งที่เหลือนี้ก็คือเอามาใส่ปืนนะครับ แบบนี้สไลด์เข้าไปนะ สวปนี่แบบนี้ โอเค ส่วนโครงนี้คือถ้าเรา ติดฟอร์มนี้แล้วก็คือไม่ได้ใช้ ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว body aerial นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันครับ โอเค จุดขยับนะครับ แต่ผมขอเอาไอ้พวกนี้ออกก่อนนะ เออ บางทีมันอาจจะ ไปขัดขวางการ ขยับเขยื้อนซ้ายขวา นะครับ ตอนนี้ part มันค่อนข้างแน่นนะ เพราะว่าเออ ผมจะบอกอย่างนึงคือ high grade ตัวเนี้ย ไม่มีชิ้นส่วนที่เป็น polycap นะครับ มันก็จะเป็นพลาสติกประกบกันเลยนะครับ มันค่อนข้างแน่น นะ มาดูที่หัวนะครับ หัว ขยับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยสามารถเงยหน้า ก้มหน้าได้แบบนี้ คือหัวมันจะเป็นสอง step นะ ตรงดูดูตรงคอ คอตรงนี้นะ ผมจะขยับดันไปดันดันไปด้านหน้า เงียบ เห็นไหม มันสามารถดันไปดันไปหน้าหน้า step นึงเราสามารถงอลงไปได้อีกแบบนี้ นะครับ อ่าเอาหลุดไปแล้ว เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคอ คือคอเขาสามารถขยับไปด้านล่างนิดนึง เออไม่ใช่ดิ จอยด้านล่างมันสามารถขยับไปได้ step หนึ่งนะครับ แล้วด้านบนก็สามารถสามารถขยับได้อีกนิดนึง โอ้ย เป็นไรเนี่ย แล้วก็สามารถหมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศา โอเค แบบนี้เลยนะครับ เอียงได้ เออ แบบนี้ ทำหน้าหมาสงสัยก็ได้ <laughs> แบบนี้ อ่า โอเค ครับสำหรับหัวประมาณนี้ ส่วนแขนนะครับ กิมมิคแรกนะครับ เขาสามารถกระดกเอี้ยวตัว เอี้ยวไม่ใช่ เอี้ยวแขนมาด้านหน้าได้นิดหน่อยแบบนี้ อันนี้มันค่อนข้างแน่นนะ เออ ผมกลัว อ่า นี่นี่ แบบนี้ เนี่ย เห็นตรงนี้ไหม เห็นไหม มันจะ มันจะ ฉีกออกมาแบบนี้ อ่า เนี่ย คือเขาสามารถห่อไหล่ได้ เออ นี่แบบนี้ โอเค แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ เป็นบอลจอยนะครับ แล้วก็เกาะไหล่นะครับ ยกขึ้นมาออกมาได้แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็แขนเราก็ยกขึ้นมาได้แบบนี้ สุดเลย ตรงนี้คือสุด สุดแล้วนะครับ เพราะเกาะไหล่มันจะมันชนหัวแล้ว เออ ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะ อืม แล้วก็อ่าอันนี้ผมลืมเอา ข้อศอกนะครับ สามารถพับออกมาเข้ามาได้แบบนี้ ไม่สุดนะ นี่ แบบนี้ คือตึงแล้ว แล้วก็ท่อนแขนบนสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ แบบนี้เลย โอเค ส่วนส่วนตัวมือก็เป็นบอลจอยธรรมดานะครับ แล้วก็เอ่อกันพาตัวนี้เอ่อกล่องนี้คือให้มามือแบบเดียว คือเป็นแบบกำแล้วก็ เปลี่ยนหลังมือเอานะครับ เอ่อถอดหลังมือเอาในการที่ เอ่อถ้าจะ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 ถือปืนอะไรเงี้ย ก็ถอดหลังมือ นะเดี๋ยวผมทำผมทำให้ดู ถอดหลังมือนะครับปึ๊บ เนี่ยคือจุดเนี้ยผมไม่ค่อยชอบนะสำหรับซีรีส์นี้นี่ถอดหลังมือนะแผ่นหลังมือแล้วก็เอามือ เอาปืนแปะเข้าไปแบบนี้อ่า แล้วก็ใส่หลังมือกลับ ผมไม่ชอบ mechanic แบบนี้เพราะว่ามันชิ้นส่วนมันเล็ก แล้วก็มีโอกาสหายสูงนะครับ ส่วนใหญ่ high grade ก็จะเป็นประมาณนี้แหละที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหลังมือเนี่ย โอกาสหายมันสูงมากนะเพราะมันเล็ก นะครับ เอ่อถ้าเป็นไปได้ก็ กาวไว้บางๆก็ก็ดีนะครับ มันจะได้อยู่กับเราไปนานๆ โอเคสำหรับแขนเนาะประมาณนี้เลย ส่วน body นะครับ จริงๆอ่ะ body อ่ะตอนโครงในมันจะมีส่วนที่มันเป็น ball joint วิ่งขึ้นไปเป็นเป็นตัว L เป็นตัว L แบบเนี้ยแต่พอ ติดเขาเรียกว่าอะไรติดพวกเกาะอะไรแล้วก็รู้สึกว่าไม่ก็ไม่ได้ขยับอะไรได้มากเนี่ยได้นิดหน่อยเอง เพราะมันติดตรงเกราะเนี่ย อืมประมาณนี้นะครับก็ กระดกหน้ากระดกหลังได้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นิดหน่อยแบบนี้นี่ แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยจุกรูแบบนี้นะครับ skirt หน้าขยับได้นิดหน่อยแบบนี้ ตั้งฉาก skirt ข้าง นิดหน่อยเหมือนกัน ไปข้างหน้าข้างหลังไม่ได้นะมีเอ่อมีแกนเดียว skirt หลัง ไม่มีนะครับโชว์ตูดโชว์ก้นเลยโชว์ต้นขาเฟี้ยวๆแบบนี้โอเคมาดูที่ขากันนะครับขา หมุนขึ้นมาได้แบบนี้นะครับต้นขาบนต้นขาบนส่วนหัวเข่านะครับ พับเข้ามาได้ส้นเท้า ติด เอ่อ ต้นต้นขาได้นะครับ ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะแล้วก็ถอยกลับไปนะครับ ติดต้นเท้าติด backpack เลยนะครับ อ่าแบบนี้ เออส่วนขาก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ ประมาณนี้ อืม ก็ยังถ้าจะทำท่าตีเข่ายังไม่ยังไม่สวยนะผมว่าอ่ะ แบบนี้ คือมันมันดันขึ้นมาได้อีกแต่คุณต้อง มันต้องเบียดกับตัว skirt หน้าใช่ไหมแล้วคุณต้องเอี้ยวขามันออกมาแบบมาแบบเนี้ย อ่า จริงๆมันก็ได้นะ แต่ว่ามันจะอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ เออ โอเคนะครับสำหรับขาแล้วก็ปลายเท้านะครับ ฝ่าเท้าเอียงได้แบบนี้ สองฝั่งนะ ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้น่าจะหมุนได้สามร้อย สามร้อยหกสิบเลย เออ มันเป็นเดือยตรงๆทิ่มออกมา มันก็นั่นแหละ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา แต่ด้านหน้าเนี่ยคือได้นิดหน่อยแบบนี้นะครับ แล้วก็งอได้แบบนี้ อืม เห็นไหม หลุดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้มันจะเป็นบอลจอยทิ่ม ทิ่มเข้าไป มันก็จะเอียงเล็กๆน้อยๆได้แบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดขยับแอเรียลก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าดี ผมชอบตรงที่ว่ามัน มันแน่นหนา แต่มันแน่นหนาในอารมณ์ที่จะพูดยังไงดี มันแน่นหนาในอารมณ์ที่แบบเฮ้ยมันจะหักปะวะ เพราะมันแน่นจริงๆนะ เออ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ให้อารมณ์แบบที่มันเป็นอ่ากันพลาที่มันเป็นโพลีแคปมันจะแบบย้อยๆหน่อย จะหนืดๆ แต่นี่คือแน่นเลย แน่นแบบแน่นปึกเลยอะ เออ ตอนขยับทีก็แบบเสียวว่ามันจะหักปะวะ แต่ไม่ มันไม่มีเสียงแบบแอะแอะสักเท่าไหร่นะ อืม ถึงแม้ว่ามันจะ จะเป็นพลาสติกประกบเบียดกันก็ตามนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ฝืนอะไรมาก เออ ไม่ได้แบบมีเสียงฝืนอ่อนแอดอะไร อะไรขนาดนั้น เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเจ้า High Grade Aerial Gundam Aerial นะครับ ถือว่าโอเคนะ สัดส่วนจริงๆ บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบตรงที่ว่ารู้สึกว่ามันตรงนี้มันจะใหญ่ไปหน่อย แล้วก็เหมือนแบบขามันใหญ่ไปหน่อยอ่ะ เออ มันก็จะมีชุดแปลงของของทางของทางจีนเนาะ ประมาณนี้ แต่ผมว่าโอเคนะ ก็โอเค มาติดอย่างเดียวตรงที่ตรงที่สีไว้ผมรู้สึกว่าสีมันตุ่นไปหน่อย มันสีมันแบบ มันพาสเทลพาสเทลไปหน่อย แดงก็มันออกส้มๆอ่ะ ส่วนน้ำเงินก็เป็นน้ำเงินพาสเทลเลย เออเนี่ย อ่ะ เทียบกับตัวลูฟิสนะครับ ที่จะปลอมตัวเป็นแอเรียลนะครับ ผมชอบ ผมรู้สึกผมชอบน้ำเงินแบบนี้มากกว่านะ มันเป็นน้ำเงิน ผมจะไม่ได้ว่ามันเป็นน้ำเป็นน้ำเงินอะไร น่าจะเป็นน้ำเงินของ Skull Color ที่เขียนว่าน้ำเงินไอเจ็ดแปดนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เออ นี่นี่เห็นปะที่ผมบอกว่าหลังมือมันจะหลุดเนี่ย เป็นเงี้ย หลุดไปแล้วเจ้าลูฟิสแต่ยังดีที่หลุดให้เห็น ก็ประมาณเนี้ย เออ นะครับ detail อะไรโอเคนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ประมาณผมว่า เอ่อ กลางๆหกเจ็ดร้อยนะครับ อืม ประมาณนี้ ถือว่าจริงๆก็เป็น เป็น high grade ที่ราคาค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะนะ เจ็ดร้อย แต่เทียบกับ เอ่อ detail นะครับ เทียบกับรายละเอียดเทียบกับเอ่อตัววัสดุ ผมว่าตัวพลาสติกเนี่ยเขาก็เป็นพลาสติก เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่ามันมันไม่แข็งนะ เออ มันมันเหมือนมันตัดง่ายอะ่ะ แล้วก็ เวลามันมีเกรดเล็กๆน้อยๆเงี้ย เออ ถ้าเราแบบขี้เกียจเล็มอะบางทีเราเอาเล็บสะกิดอะแรงๆปุ๊บมันก็หลุดนะ เออ เนี่ย แล้วก็พวก option ของที่ให้มานะครับ อย่างเช่นว่า detail พวกเนี้ย พวกเอ่อตัว มันเรียกว่าอะไรวะ ผมก็ลืมทุกทีเลยเนี่ยไอตัวกันกัน format เนาะเนี่ยตรงเนี้ย มันก็ โอเคอะก็สวยดีนะครับ อืม ถึงแม้ว่าตัวอื่นๆมันจะให้เป็นประมาณอย่างนี้ เล็กๆน้อยๆแบบนี้ อย่างเต้าลูฟิตนี่ผมคิดว่ามันเป็นตัวสำเร็จมานะ อันเนี้ยเออ ไม่ได้ติดติ๊กเกอร์ ก็คือเขาปริ้นมาสำเร็จ โอเคนะครับสำหรับใครที่ เอ่อเพิ่งดู <laughs> ไม่จะมีใครเพิ่งดูปะวะ เออเพิ่งดูหรือว่า ดูมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าช่วงที่มันออกขายใหม่ๆเนี่ยมันหาซื้อยากจังเลย ช่วงนี้ก็น่าจะ รีกันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็น่าจะไม่ค่อยมีคนแย่งซื้อแล้วเพราะน่าน่าจะแย่งซื้อซื้อกันไปหมดแล้วนะครับ ก็ไปเดินหาซื้อเอา ตาม ร้านกันพา เออทั่วไปได้นะ ผมว่าน่าจะผมว่าน่าจะมีแล้วแหละเออแอเรียลน่าจะหาไม่ยากแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ตัวนี้ไม่ได้ใช้ ก็ประมาณนี้กันสำหรับการ รีวิวเนาะ ไว้รอติดตาม กันพาตัวหน้าคลิปหน้าแล้วกัน โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ